ไม่มีใครแย่งหรอก อันนี้มา มาเร็ว ไม่มีใครแย่งแม่บัวขาวหรอกลูก <laughs> ใครจะมาแย่งล่ะลูก ไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องเฝ้าไปนอนไป มา ไม่ต้องเฝ้า ไม่มีใครแย่งของหนูหรอกลูก เฝ้าอาหาร กลัวคนจะมีแย่ง ไม่มีใครแย่งหรอกลูก มานี่มา มา มา ขาว กับเอ้ย ใครจะมาแย่งล่ะมาเร็ว มา มา มาเร็วมา ไม่มีใครเข้าแย่งหรอก เขาอยู่ข้างนอกกันหมด ไม่ต้องเฝ้า ไม่ต้องเฝ้า เฝ้าไว้ตลอดชีวิต <laughs> นั่งตั้งนานแล้วลูกป่ะ มันเมื่อย มันเมื่อย มาจุ๊บๆกันเร็ว มานี่มา มา ไม่มีใครแย่ง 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 ไม่มีใครแย่งแม่บัวหรอกลูก แม่บัวได้กินคนเดียวเลย กินคนเดียวเลยลูก ไม่กินคนเดียวเลย มา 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 นั่งลงดีๆ ไม่มีคนแย่งแม่บัว ใครจะแย่งล่ะลูก ไม่มีใครแย่ง ไม่มีใครแย่ง นอน นอน นอนลงเร็ว นอนลง มา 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 เอา ไม่มีใครแย่งหรอกลูก นอนเฝ้าเลยบ่